โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำ ซีรีส์สายฟรี EP 3 นะครับผม quest ก็ จาก EP ที่แล้วนะครับก็ ผมก็ไม่ได้ทำนะ โหมด PVP แต่ว่าผมไปเล่นมา3เกมแล้วนะเอ้ย2เกมชนะมา2เกม เราจะมาชนะเกมที่3กันนะ อาจจะหาทีมยากนิดนึงนะครับผม ทีมนี้ไม่รู้จะสู้ได้เลยไหมนะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะพามาลอง EP นี้ก็เป็น EP ที่3นะครับจาก EP ที่แล้วที่ผมทำ อันนี้ไม่สำเร็จที่ผมอ่านรายละเอียดไม่ครบนะครับผม ผมก็กดยอมแพ้เลย ไม่ได้อ่านไง น่าจะชนะได้อยู่มั้งเนี่ย EP นี้ก็น่าจะมาทำภารกิจให้มันถึง ล็อกอินวันที่3ประมาณนั้นมั้งครับ เดี๋ยวต้องไปดูภารกิจใหม่ มันชนะได้อยู่นะ น่าจะชนะได้อยู่ มันตีป้อมกี่ทีแตกนี่ซีกผมดูดิ ป้อมเขาอยากถึกอะ อย่างนานครับ ถ้านานขนาดนี้ ขออนุญาตตัดภาพเลยแล้วกัน โอเคครับผม ตอนนี้ก็ แตกไปที่เรียบร้อยแล้วนะ รอบที่3โอเค ตอนนี้ quest เราก็ได้หีบอุปกรณ์6ดาว ได้300เป็น900รูบี้ อันนี้เข้าร่วมกิลเลต1ครั้งไป เอาด่านนี้แล้วกัน ปล่อยไปเลยนะครับ อีไงนี่ไง อุ้ย อามิน ใช่ไหม ไอแปลเป็นไททันเนี่ย ทีนี้ลูเดียส เราน่าจะสู้ยากอยู่นะครับผมเพราะว่า ดูตัวผมนี่ครับ ตัวกระจิกลิกกระจอยลอยมากไม่รู้ว่าจะ ได้เปิดกาชาวันไหนนะ EP ไหนน่าจะเป็น EP 4 EP 5 นะ เพราะว่าไม่รู้เพิ่มโอกาสมันจะมาวันไหนนะต้องรอเพิ่มโอกาสก่อน ถ้าเพิ่มโอกาสมาเป็นเอเลน ถ้ามีเอเลนผมจะเปิดเลยนะ เพราะว่า ผม อยากได้เอเลน อัปเกรดอุปกรณ์บวก1โอเค เอา เอาอันนี้แล้วกัน เอา แถม2เลย ต่อไปภารกิจ ศูนย์ฝึกซ้อม ผมน่าจะฝึกเอาไว้แล้วแหละ นี่ เราก็ได้ภารกิจแบบ ชิวๆนะ อันนี้เราก็ต้อง login 3ครั้งนะ ก็ login 3วัน ประมาณนั้นครับ อันนี้วันที่4มาแล้ว วันที่3เหลืออะไรบ้าง รูนแห่งการล้างแค้น รูนผู้ล้างแค้น ผลิตรูนผู้ล้างแค้น5ชิ้น อันนี้ใช้ขนนก200อันนี้อัพ50เลเวล50อัพไป โอเค ขอดูวันที่4หน่อย วันที่4มีใส่ อุปกรณ์ Ranger 3ชิ้น แล้วก็อัพ ให้ Ranger เวล140ไปใส่อุปกรณ์ให้ Ranger ก่อน ผมมีอะไรใส่ให้มันไหมเนี่ย ใส่ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไป ตีบวกซิก เอ้ย ตีบวก ไอ้ ตีบวกซิกอ่ะ ผมปั้นซิกมาเลยแล้วกัน ไม่ ผมยังไม่มีตัวที่จะปั้นนะ ก็ อย่าเพิ่งปั้นเลย ภารกิจต่อจากนี้มีอะไรไหมเนี่ย เจสสิก้า ไอ้ นี่ เจสสิก้าแดง 1 2 3 4 ตัวนี้มันแค่420 A 2 120มันอัปเกรดได้ปะ อัพไม่ได้ด้วย โอเคครับผม ตอนนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม ผมถ่ายคนละวันกับ อันที่แล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่5นะ อันที่แล้วนี่ผมถ่ายนะจะวันที่4นะครับผม ผมว่าจะมา วันนี้ก็จะมาทำภารกิจนี้นะ อัพเลเวล ถึง140นะ แล้วก็จะได้กบมา6ตัวเมื่อกี้ผมดูอะ โอ้แต่ มัน เหลืออีกแค่ตัวเดียว ผมจะไปหาจากไหนนะ ตัวเดียวเนี่ย ดูกับภารกิจอื่นๆมันมีไหม ภารกิจอื่น ภารกิจอื่นไม่มีนะ แล้วผมจะไปหาจากไหนเนี่ย โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็น stage หลักแล้วล่ะครับสลอนี่ไง stage หลัก มา ผมจะใช้แบบเพื่อนนะครับผม นี่เพื่อนโหดที่สุดเลยนะเนี่ย top 1ของเซิร์ฟ ไป นี่ไง แป๊บเดียวชนะเลยนะครับ ก็อยากเป็น top 1เหมือนกันนะ ไป top 1สายฟรีก็ได้ ผมต้องไป up นี่ up ซีกนะครับ ก็จะได้กบแดงมา5ตัว โอเค ตอนนี้มันเพิ่มโอกาส อาร์มินกับรีไวนะครับ มันไม่ใช่เอเลนนะ คือผมต้องการเอเลน ผมว่าจะรอตอนมันเพิ่มโอกาส รีไวกับเอเลนอยู่ เราน่าจะได้สุ่มกาชาตอนมันเพิ่มโอกาสรีไวกับเอเลนนะครับ ตอนนี้มีอะไรให้ผมทำอีก สะสมนี่น่าจะรับเพชรนะครับ 5 รูบี้ เป็น 960 อีก โอเค ภารกิจประจำวัน ตีอุปกรณ์โอเค ผมถ่ายกันคนละวันนะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ มันหมด สิ่งที่ผมจะทำนะครับ ผมก็เลย ตัดคลิปแบบ ตัดไปเลยครับ เมื่อวานนี้ก็เลยได้แค่นั้นนะ วันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมว่างไง ผมก็เลยมาถ่ายตอนนี้ คือเมื่อวานก็ไม่ว่างด้วยอะครับ ก็เลย มีเรื่องนิดหน่อยครับ เจมาเล่น PVP ดีกว่า สนใจเลยครับ โอ้ทีมนี้โคตรโหดอะ ทีนี้น่าจะสูสีอยู่มั้ง วงเล็บมั้งเลยนะครับสลับ ไปเลยครับสลับไปเลย ไป สลับไป สลับไปเลย สลับไปสลับ ดูดิเราจะสู้เขาได้ปะ น่าจะไหวชิวอยู่แล้วแหละระดับผมอะ โอ้โอ้ วิไม่ตายว่ะเจสสิก้าไม่ตายว่ะ ยังยืนได้ ซิกไป เอมูนนี่มัน skill สมอเรือมันแรงนะ อย่าให้มันใช้ เดี๋ยวดีน้อง สู้เขา เดี๋ยวน้องสวย โอเค เงิน ได้เพชรมา40เป็นพัน ถ้าเรามีเพชร 2,100 แล้วก็จะเปิดได้ยันการันตี แต่ผมไม่อยากเปิดยันการันตีครับ อยากเปิดแบบ เปิดน้อยๆอะครับผมไม่ต้องเปิดยันการันตีเลย ผมไม่อยากเปิดแบบยันการันตีนะครับสละ โอเค พาร์ท ผมก็จะเก็บพาร์ทไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะถึง ตอนนี้นะก็เป็นเลเวลที่15นะเป็นเกียร์6ดาวนะ คือผมหวังแค่ รองเท้า ค้อนกระเป๋า หรือว่าธนูก็ได้นะ ประมาณ4ชิ้นเนี้ยหลักๆผมขอเลยตึงๆผมว่าน่าจะ ไปเคลียร์ stage หลักนะ ก็หลายด่านอยู่นะครับสละ โอเคแล้วกันนะครับ ผมจะตัดภาพไปตอนที่ ผมเคลียร์ stage หลักตามที่เขาบอก เสร็จเลยนะครับผมทีเดียวเลย จะได้ไม่เสียเวลานะครับผมโอเค ไปโอเคครับผมตอนนี้ผมก็เล่น stage หลักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ เขาให้เล่นถึง70นะแต่ผมไป89เลย เพลินไง ต่อไปก็จะมาเล่นไปมีภารกิจ เล่น stage จุติ20 ครั้งไป ยังเล่นไม่ได้ด้วย ถ้างั้นก็ ผมขออนุญาตไปเก็บเวลแป๊บหนึ่งนะครับผมสลับ เราจะมาตอนที่ผมเก็บเวลเสร็จนะ ไป โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาทำการเก็บเลเวลมาแล้วนะครับผมก็เล่นไป4ด่านนะ ก็ได้เวลมา97นะก็ มันก็เหลือภารกิจเป็นภารกิจนี่นะครับผม ก็ขึ้น master 51นะ เดี๋ยวว่า แล้วก็เล่น Guild War 2ครั้งไอ้ Guild War เปิดให้เราเล่นยังนะยัง Guild War น่าจะเปิดให้เราเล่น ผมจำไม่ได้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะ น่าจะวันอังคารหรือวันจันทร์ นะ อันนี้ก็เหลือภารกิจรูนผู้ล้างแค้น อันนี้ก็ up level ถึง80ไป อัพเกรดแรกนะให้ถึง80 อัพไปเลยนะครับสุดหล่อ ผมไม่รู้นะว่าอันไหนเขาให้อัพอันไหน โอเค ก็อัพไป แล้วก็ได้มา20ตั๋ว สวย เขาจะเอาเอเลนมาเพิ่มโอกาสวันไหน ผมก็รออยู่นะครับผม เฮ้ย ได้รองเท้าว่ะ ของดีนะครับ รองเท้าเมื่อกี้ลดแร่ด้วย รับไป รับ โอเค อันนี้ อัปเกรด4ดาวสูงสุด สวย อันนี้อัปเกรดธาตุ4ดาว อัปเกรดธาตุ4ดาวนะครับ โอเค มีอะไรอีกหรือเปล่า ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผม ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ